สวัสดีค่ะ Make Mild Day นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากๆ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 นะคะ ก็ประมาณ 1 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย มายก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านยาวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดเทอมเรียบร้อย มายกลับมาแล้วนะคะ เย้ เนื่องในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เราทุกคนก็ต้องอยู่บ้านกันเนาะ วันนี้มายก็เลยอยากจะมาแนะนำ 23 เมนูอาหารที่ทุกคนสามารถทำทานเองที่บ้านได้นะคะ มายก็จะรวบรวมคลิปทำอาหารที่มายเคยลง IG Story ไว้มาให้ทุกคนดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะคะ เป็นเมนูโปรดของมายเอง นั่นก็คือเปนเน่ซอสมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งมายก็จะใส่วัตถุดิบอื่นๆที่มายชอบทานเข้าไปเสริมด้วยนะคะ ก็จะมีหมูสับ กระเทียม แล้วก็โหระพานะคะ ซอสมะเขือเทศมายก็ไม่ได้ทำเองเนาะ ก็เป็นซอสมะเขือเทศกระป๋องสำเร็จรูปนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ อร่อยด้วย ทำกี่ทีก็อร่อย เมนูที่2นะคะ จะมีชื่อว่าไก่ผัดพริกมั่วไข่เจียวค่ะ ที่เรียกว่าผัดพริกมั่วก็เพราะแบบวันนั้นเป็นวันเคลียร์ตู้เย็นนะคะ มายก็ใช้ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเข้าไป ก็จะเป็นไก่สับ กระเทียม แครอท ต้นหอม หัวหอมใหญ่ แล้วก็พริกนะคะ แล้วมายก็ทำไข่เจียวมาทานคู่กันด้วยค่ะ เมนูที่3 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขี้เมาค่ะ มายก็จะใส่ไก่ ใส่ผักต่างๆ ใส่บรอกโคลีด้วย เพราะว่ามายชอบทานบรอกโคลีมากๆ เมนูนี้บอกเลยว่าทุกคนจะต้องชอบเหมือนมายแน่นอนค่ะ ทำครั้งแรกก็อร่อยเลย ปัจจุบันก็แบบทำบ่อยมาก <laughs> เมนูที่ 4 จะเป็นไข่เจียวปูอัดนะคะ ง่ายมากๆ มันก็คือไข่เจียวธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าก็จะใส่ปูอัด ใส่ต้นหอม แล้วก็ปรุงรสให้มันอร่อยมากขึ้นนะคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ จะทำทานมื้อไหนก็ได้เนาะ เช้ากลางวันเย็น เอาจริงไหมก็เจียวไข่ไม่ค่อยเก่งแหละ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ฝึกๆไป หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เมนูต่อไปจะเป็นไก่ผัดน้ำพริกเผานะคะ อย่างแรกเลยอยากให้ทุกคนมองข้าม skill การวาดรูปแต่ง IG Story ของมายไปนะคะ คือตอนนั้นไม่รู้จะวาดอะไรก็เลยนั่นแหละค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยดอกไม้ <laughs> สำหรับยี่ห้อน้ำพริกเผานะคะ ทุกคนสามารถเลือกกันตามชอบได้เลยเนาะ มายก็จะทอดไข่ดาวมาทานคู่กันด้วยนะคะ อร่อยมาก มาดูเมนู breakfast กันบ้างนะคะ ถ้าวันไหนมายไม่อยากทานข้าวเป็นมื้อเช้าเนี่ย มายก็จะทานแฮมไส้กรอกไข่แทนนะคะ ด้วยความที่มายกลัวอ้วนแหละเนาะ ก็เลยแบบ <laughs> ใช้วิธีการต้มแทนนะคะ สำหรับแฮมกับไส้กรอก ก็จะเป็นไข่คนนะคะ แล้วก็จะมี ผักนิดนึง องุ่นตกแต่งจานค่ะ อันนี้จะเป็นคะน้าหมูกรอบนะคะ ซึ่งวิธีการทำหมูกรอบเนี่ยจะยากนิดนึง แล้วก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าพอได้ทานแล้วก็คือแบบหายเหนื่อยเลย อร่อยมาก <laughs> มีไก่ผัดพริกเผาไปแล้ว อันนี้จะเป็นกุ้งผัดพริกเผานะคะ ซึ่งวัตถุดิบต่างๆก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่มายขอมาอธิบายวิธีการทำที่ละเอียดขึ้นให้ทุกคนฟังนิดนึงนะคะ ก็คือมายจะหั่นผักก่อนนะคะ เป็นอย่างแรก มายจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่กระเทียม แครอท ฟักทอง ใส่กุ้งลงไป ผัดให้มันสุกสักนิดนึงก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวมันจะแข็ง แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยพริกนะคะ มายไม่กล้าใส่พริกตั้งแต่แรกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปเนาะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ ต้นหอมเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ เรียบร้อย ต่อมาจะเป็นผัดกะเพราง่ายๆสไตล์มายนะคะ มายก็จะผัดกับน้ำมันหอย ใส่กระเทียม ใส่พริก แครอท ถั่วฝักยาว แล้วก็กะเพราค่ะ เมนูที่ 10 แล้วนะคะ ปีกไก่ทอดเกลือ มายจะบอกว่าการทอดไก่มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ความอร่อยมันจะอยู่ที่ขั้นตอนการหมักของเราเลยนะคะ มายก็จะหมักไก่ด้วยพริกไทย เกลืออะไรอย่างนี้ แล้วถ้าอยากเพิ่มความกรอบ มายก็จะเอาไก่ไปคลุกกับแป้งโกกิก่อนเอาลงไปทอดในน้ำมันค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นผัดไทยกุ้งนะคะ ขั้นตอนการทำกับวัตถุดิบอาจจะดูเยอะหน่อย แต่ถ้าฝึกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะง่ายขึ้นเองค่ะ แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะไปซื้อวัตถุดิบสำเร็จรูปมาทำ หรือว่าจะผสมซอสผัดไทยเองเหมือนมายก็ได้ค่ะ มายก็ใช้น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดแซลมอนนะคะ เหมือนเดิมเลย มายก็จะชอบใส่ผักหลายๆชนิด ใส่ผักเยอะๆนะคะ อันนี้จะออกแนว healthy หน่อยก็สามารถทานช่วงแบบ diet ได้ ตอนลดความอ้วนอะไรอย่างนี้ ใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ low cal ค่อนข้าง contrast กับเมนูเมื่อกี้เลย สำหรับหมูก้อนพริกแกงนะคะ จะใส่น้ำมันเยอะนิดนึง ก็เราสามารถซับน้ำมันด้วยทิชชู่หนาๆออกตอนสุดท้ายได้นะคะ จะได้ไม่มันไปเนาะ เมนูที่ 14 ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเคยลองหัดทำเมนูนี้บ้างแหละ ถ้าใครดูซีรีส์เรื่อง Itaewon Class นะคะ อย่างในสตอรี่นี้จะเห็นว่าแบบโอ้โห มายแปะรูปไว้อินมาก <laughs> ตอนนั้นเพิ่งดูซีรีส์จบไปนะคะ คลิปนี้จะเป็นการฝึกทำเมนูนี้ครั้งแรกของมายเลยนะคะ ปัจจุบันก็ยังคงทำเมนูนี้ทานอยู่บ่อยๆ แต่ว่าจะปรับสูตรไปค่อนข้างเยอะเลย อย่างมายไม่ค่อยชอบหมูติดมันนะคะ มายก็จะใช้หมูสับแทน ส่วนเต้าหู้ก็จะใช้เป็นเต้าหู้ไข่บ้านเราแทนนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองทำตามดูนะ คือแบบมันอร่อย ต้มยำกุ้งนะคะ เมนูนี้นานๆจะทำที เพราะว่าแบบต้องใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องแบ่งทานทั้งบ้านเลยนะคะ ที่มายทำอาจจะดูแบบไม่ได้เผ็ดมาก ไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ค่ะ รสชาติกลมกล่อม บินกลับมาเกาหลีอีกแล้ว ไก่กรอบซอสเกาหลีนะคะ ขั้นตอนการทำโดยรวมก็จะเหมือนกับปีกไก่ทอดเกลือที่มายพูดไปเลย ความยากจะอยู่ตอนที่เราต้องคลุกซอสให้รสชาติออกมาดีเนี่ยแหละ มายก็จะหาสูตรในอินเทอร์เน็ตเอานะคะ ตอนคลุกไก่มายก็ใส่กระเทียมกับน้ำผึ้งเข้าไปเสริมด้วยนะคะ รสชาติก็ออกมาอร่อยเลยแหละ เมนูที่ 17 จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือ ง่ายแบบง่ายมากๆ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ อร่อยด้วย ก็ใส่กระเทียมลงไปเยอะๆนะคะ ซอยพริกกับต้นหอมให้ละเอียด แล้วก็เหยาะเกลือ ก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ spaghetti ครีมซอสนะคะ อันนี้มายใช้ซอสสำเร็จรูปเหมือนเดิมเลย จะเป็นซอสกระป๋องเนาะ แล้วก็ใส่แฮมเพิ่มเข้าไปค่ะ ตกแต่งจานให้สวยงาม อร่อยมากพูดเลย เมนูที่ 19 Spaghetti Olio with Crispy Bacon นะคะ หรือว่า spaghetti เบคอนกรอบนั่นเอง ล่าสุดก็คือมายตัดต่อคลิปไปหิวไปแล้ว <laughs> คือแบบอันนี้เป็นเมนูโปรดของมายเองนะคะ ทำง่ายมากๆด้วย มายก็จะทอดเบคอนกรอบเองนะคะ ใส่แฮม ใส่โหระพา พริก อันนี้ตามชอบเลยค่ะ สามารถดีไซน์สูตรได้เองเลยค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูสับนะคะ ก็คือเอาข้าวลงไปคลุกด้วยเลย หลังๆมายชอบทานแบบนี้มากกว่าแบบตักราดนะคะ เพราะว่ามันกลมกล่อมกว่า แล้วก็แบบโอ้โห เข้าถึงเนื้ออร่อยมากค่ะ เมนูที่ 21 ลาบหมูทอดนั่นเอง เย้ อันนี้มายด์ทอดแบบไร้น้ำมันนะคะ ใช้เครื่อง Air Fryer ทอดเนาะ มายด์ได้บอกขั้นตอนการทำทุกอย่างโดยละเอียดไว้ในคลิปที่มายด์เคยลงไว้แล้วนะคะ จะเป็น tutorial ของมายด์เองก็สามารถไปดูกันได้นะคะ กดทางด้านขวาได้เลย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบมายอินกับกุ้งอบวุ้นเส้นมากๆ คืออยากทานแต่ว่าออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ก็เลยซื้อวัตถุดิบมาทำเองที่บ้านซะเลย ทำยากพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่านั่นแหละมันก็ฝึกทำไปเรื่อยๆ หน้าตาก็ออกมาดูดี รสชาติก็อร่อยเลยนะคะ พอทานให้หายอยากได้ เย้ เมนูสุดท้ายแล้ว French fries นะคะ ด้วยความที่รักสุขภาพมาก ไม่อยากยุ่งกับน้ำมันเลย <laughs> มายด์ก็เลยหั่นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ไปต้มในน้ำเดือดก่อน หยอกเกลือนิดนึง แล้วค่อยเอาไปทอดด้วย Air Fryer นะคะ อาจจะออกมากรอบไม่เท่ากับทอดในน้ำมัน แต่ว่าก็รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะคะ จิ้มกับซอสมะเขือเทศ จบไปแล้วนะคะกับ 23 เมนูที่มายเอามาฝากทุกคนกันในวันนี้นะคะ ขอแค่เรามีวัตถุดิบครบ แล้วก็รู้วิธีการทำที่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถทำอาหารทานเองที่บ้านได้ง่ายๆแล้วนะคะ อร่อยด้วย ซึ่งทุกเมนูเนี่ยเราสามารถปรับสูตรได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ ถ้าใครลองไปทำตามก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดมายด์ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ยอยากได้ไอเดียทำอาหารเพิ่มก็สามารถแวะเข้าไปดูในไฮไลท์ ก็สามารถแวะเข้าไปดูใน Story Highlight ใน IG มายด์ได้เลยนะคะ มายด์ทำอาหารไว้เยอะมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้มายด์ด้วยนะคะ ช่วงนี้มายด์ก็ปิดเทอมว่างยาวๆเลย ถ้าใครมีคลิปอะไรอยากให้มายด์ทำหรือว่ามีคอนเทนต์น่าสนใจก็แปะ comment ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในวันนี้จะ Make Your Day นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย